ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สงกรานต์นี้ต้องระวังสี่ราศีต้องระวังอุบัติเหตุที่สุด อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็เพราะถึงเกณฑ์ตามดวงชะตา ดังนั้นเพื่อให้รู้ล่วงหน้า และจะได้เตรียมตัวป้องกันอย่างถูกต้อง ราศีไหนต้องระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนที่สุด ในปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ราศีที่มีเกณฑ์ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนในปี สองพันยี่สิบสี่ หากถามว่าราศีไหนต้องระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุด จะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีเมษ สอง ชาวราศีพิจิก สาม ชาวราศีมังกร และสี่ ชาวราศีกุม สี่ราศีที่กล่าวข้างต้นจะต้องระวังอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการเดินทางช่วงสงกรานต์นี้ต้องระวังให้มาก ต้องระมัดระวังกว่าราศีอื่นๆ อย่างไรก็ตามทุกราศีต้องระวังเช่นกันค่ะขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ